สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสวัสดี เอฟ ซี พี่จ่าทุกทุกท่านนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิงงัวทองงัวแม่ลูกเป็นราคาซื้อสองในสามครับพี่น้องมาอยู่กับพ่อทอนครับสวัสดีครับพ่อทอนครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ครับเปิดราคาอยู่กลางทุ่งนาคือเก่าเนาะพ่อทอนเนาะ
ครับผม
นะครับตอนนาพี่น้องนี่แม่ทองแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับเป็นราคาซื้อสองในสามครับงัวสาวทองแรกอีกหนึ่งโตครับพี่น้องตัวนั้นลักสองครับอ้วนๆเลยนะครับ อยู่บ้านทวีผลครับตำบลหน้าหวาอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับแบ่งปันสามโตครับพี่น้องนาเลี้ยงนะครับทั้งสามโตเลยเดี๋ยวเบิงแต่ละชุดน้ำกันครับเดี๋ยวเริ่มจากแม่ลูกกันครับพี่น้องครับเป็นงัวแม่ลูกลูกโตแม่นะครับแม่ท้องแล้วตัวท้องแม่แล้วประกันท้องแม่เพิ่นครับโคมนี่พ่อทอนเปิดจักบาทครับพ่อ
สามหมื่นเก้าพันครับ
สามหมื่นเก้าพันครับพี่น้องนะครับสามหมื่นเก้าครับแม่ลูกลูกแม่นะครับลูกเง่าอาดหลาดเลยแม่กระท้องแล้วครับตัวท้องเนาะแม่เพิ่นเนาะ
ตรวจท้องแล้วครับ
แม่เพิ่นท้องจักเดือนแล้วครับพ่อ
สองเดือนกว่าแล้วครับ
สองเดือนกว่านะครับประกันท้องแม่เพิ่นเนาะ
ครับผม ประกันท้องครับผม
สามหมื่นเก้าครับพี่น้องแม่ลูกลูกแม่ครับลูกงามงามนะครับแม่มันสูงแล้วพ่อ
สูงร้อยสามสิบแปดบวกลบครับ
ร้อยสามแปดบวกลบครับพี่น้อง ลูกงามงามนะครับหุ่นลูกเพิ่น นี่ครับเป็นงัวลูกแรกเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ลูกที่สองในท้องครับ แม่ตัวท้องแล้วเด้อพี่น้องท้องสองเดือนเคิงนะครับนี่สามหมื่นเก้าพันราคานี่ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ต่อรองได้ครับ
นะครับขาทุกขาถอนประกันจักมือครับพ่อ
สิบมือครับผม
สิบมือโอ้สดดีพี่น้องโคมนี่ ห้องสามเก่า นะครับหนังนาดีหนังดีทั้งแม่ทั้งลูกครับ แม่สูงร้อยสามแปดบวกลบเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
งัวลูกแหลก ราคานี่ส่งฟรีกับร้อยโลนะครับ
ร้อยโลคือเก่าครับ
พี่น้องโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับลูกสาวเพิ่นครับไว้ประมาณจักเดือนครับพ่อ
เจ็ดเดือนกว่าเนี่ยครับ
อ่าไว้ประมาณเจ็ดเดือนครับสนเข้าให้แล้วเด้อพี่น้องนะครับลำโตยาวดีลูกสาวนะครับเป็นบรามันลูกผสม แม่เพิ่นครับทองสองเดือนเคิงนะครับเพิ่นสมอย่างมากครับพ่อ
สมบามันมากครับสมตัวมากเลยครับ
สมบามันมาก ครับ ประกันทองแม่เพิ่นครับราคาซื้อสองในสามครับพี่น้อง ซื้อไปกระทารุ่นลูกเลยนะครับแม่ทองให้แล้วนะครับ นี่โคมนี่นะครับสามหมื่นเก้าพัน ต่อรองได้นะครับแม่ลูกลูกแม่นะครับ นี่ลูกสาวเพิ่น เพิ่นสิกินหญ้าพี่น้องเอ้ย นะครับบรรยากาศตอน สี่โมงกว่าๆนะครับสี่โมงกว่าๆมาถ่ายให้พอเพิ่นครับเบิ่งฟังนี่นะครับฟัง สายของงัว นะครับสามหมื่นเก้าพันราคาห้องครับ แม่ลูกลูกแม่งัวลูกแหลกเลยเนาะพอ
ครับผม
ลูกที่สองในท้องครับ นี่ นะครับจังหน่อยแม่เพิ่นก็ออกครับจังหน่อยลูกเพิ่นกะสมครับปีหน้า สามเก้านะครับห้อง นะครับเพศแดงผ้าดำครับทั้งแม่ทั้งลูกพ่วงหางดำครับ สนใจกระโทรมาเด้อพี่น้องนะครับเป็นชุดแรกของมือนี้นะครับก่อนสิไปเบิงอ่า ก่อนสิไปเบิงแม่ท้องนะครับอีกหนึ่งโตนี่แม่เพิ่นนะครับ อ่ะควันกระจับดีเจ้าจมองนังทับนะครับ นมสีเต่าเล็บกระเทาปกติดีนะครับแม่เพิ่น นะครับ สามหมื่นเก้า ลูกเพิ่นนี่สิไปหาอีกตัวหนึ่งเราไปหาหมูละ
<laughs>
นะครับลูกสาวเพิ่น ไว้เจ็ดเดือนกว่านะพอเนาะ
ครับผม
อ่ะสนเข้าให้แล้วครับพี่น้อง นะครับลูกสาวเพิ่น ไว้เจ็ดเดือนนะครับ แม่ทองสองเดือนกว่าประกันทองแม่เพิ่นครับแม่เพิ่นสูงร้อยสามแปดนะพอเนาะ
ครับผม
นะครับพอทอนห้องไว้สามเก่าเด้อพี่น้องเด้อ หลักสามนะครับเป็นราคาซื้อสองในสามนะครับพี่น้อง เป็นราคาประกันทองแม่เพิ่นครับลำโตยาวทั้งแม่ทั้งลูกครับสดดีนะครับสดดี เอาลูกตัวแม่ไปพร้อมนะครับมาถึงใจโทรมาเลยนะครับราคานี่พอท่อนทรงฟรีร้อยโลครับ
ครับผม
ส่วนมากก็ร้อยก็โลพอมันก็ไปคือเก่าเด้อพี่น้อง
กลับไปคือเอาแล้วครับ <laughs> ครับผม
<laughs> ขอให้โทรมาครับพี่น้อง อ่ะแม่เพิ่นกะเป็นบรามันลูกผสมเหมือนกัน เบิ่งรายละเอียดได้หลายนะครับมีสองชุดมือนี้ครับ พี่น้องจังสิตัดสินใจง่ายนะครับเล็กกว่าเท่าปกติดีนะครับนุ่มกะสีเต่าแม่เพิ่น นะครับลูกวัยเจ็ดเดือน แม่ทองสองเดือนครึ่งนะครับเป็นราคาซื้อสองในสามนะครับจมูกแม่เพิ่นกะสีดำบ่สีบ่แวงคลิปหูดำครับ สดดีนะพอเนาะ
ชดครับ
สดแห้ง สดแห้งลูกก็งามแห้งลูกก็หน้าดี อ่ะ ประกันทองแม่เพิ่นครับราคาค่าทุกค่าทอนประกันจักมือก็พอ
สิบมือครับผม
อ่ะสิบมือ
ครับ
นะครับทั้งสองตัวเลยเนาะแม่ลูกเลยเนาะ
แมนครับสองตัวเลยครับ
นะครับนี่ลูกเพิ่นเจ็ดเดือนพี่น้อง นะครับลำยาวดี อ่ะ สดดีครับลำโตยาวทั้งแม่ทั้งลูกครับ สามหมื่นเก้าพัน ราคาห้องครับหลักสาม ตัวต่อไปครับเป็นสาวทองแรกครับพี่น้องอ้วนๆตันๆเลยครับทองยักเดือนครับพ่อ
เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนสาวทองแรกพ่อทอดเปิดจักบาทครับ
สองหมื่นแปดพันครับผม
สองหมื่นแปดพันครับพี่น้อง นะครับแม่สาวทองแรกครับท้ายสูงเลยพ่อครับ
ร้อยสามสิบห้าบวกลบครับ
ร้อยสามสิบห้าบวกลบนะครับทองเจ็ดเดือนสมโตมากนะพอเนาะ
ครับผม
นะครับสองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดราคาห้องครับ
ต่อรองใด นะครับตันดีพี่น้องอ้วนๆ จมูกสีดำบสิกบแวงครับใบหูบสิกบแวงครับพี่น้อง อ่ะนังนาอ่างลึกดี นะครับขวัญจับจุหมองนังครับนะครับพอตัวทองแล้วเนาะ
ตรวจเรียบร้อยครับผม
สองหมื่นแปด นะครับผู้ได้มักสไตล์อ้วนๆพี่น้อง นะครับเนื้อหนังบู้สุดยอด อ่ะเล็บกว่าเท่าปกตินะครับตรงขาเป็นกระห้อยตลอดห้อยยั่งละพี่น้องตะหน่อยเพิ่นนะครับเศร้าแล้ว นะครับ เป็นชุดที่สองนะครับแม่สาวท้องแรก ประกันทองนะครับค่าทุกกระท้อนประกันสิบหมื่นพอเนาะ
ครับผม
ส่งฟรีกะลอยโลคือเก่านะครับ อ้าวนี่ สามโตพี่น้องเป็นชุดตั้งคอกคนเดียวตัวนี้ นะครับแม่ลูกกับแม่สาวเป็นราคาซื้อ สามได้ห้าวะนะ
<laughs>
เอาแม่ลูกก็สิออกกันเด้ตัวนี้ก็สิออกเด้ ซื้อสามโตครับพี่น้องอนาคตได้หาโตแน่นอนนะครับถ้าพี่น้องอยากเมาไปน้ำกันกะยินดีนะครับเด้อพี่น้อง อ่าเพศแดงผ้าดำครับพ่วงหางดำ อ้วนดีครับตัวนี้สองหมื่นแปด นะครับราคาห้องต่อรองได้นะครับ เบิ่งฟังนี่นะครับ สาวท้องแรก สูงหน่อยสามหาบวกลบครับอนาคตก็จะสูงขึ้นอีกดอกพี่น้อง งัวสาวนะครับ เอานมกับสีเต่าแล้วพอเนาะ
ครับผม
นะครับตัวทองแล้ว มาถึงใจโทรมาหาพ่อทอดได้ สองหมื่นแปด สาวท้องแรกอีกสองเดือนตอนนี้ได้กินน่องก็พอ เขาทาอยู่ตลอดพี่น้อง ไม่ต้องไปเสียเวลาสมอีกนี่โอ้ยตันแห้ง เนื้อหนังมาโผด <laughs> มาอวดกันเลยบ่มันกินเก่งเลยบ่
กินเก่งครับ
โอ้ยพี่น้องมึงติละ
เรียบหยาดีงวด
ตันจือลือ นะครับเอานมสีเต่าครับพี่น้องพอเท่าเล็บปกติดีเป็นชุดที่สองครับมือนี้แบ่งปันนะครับแม่สาวท้องแรกนะครับ อ่าถ่ายสูงร้อยสามสิบห้าลบนะครับพอทอนห้องไปสองหมื่นแปด นะครับเป็นตะเลี่ยงครับพี่น้องเล่นพอดีเลี่ยงเพิ่นอ้วน
ครับ
ที่อยากไปอยากไปกินหญ้าได้บ่หยังได้นี่หมูไปแล้วเด้
ไปแล้ว ยังยังไปยังไป
<laughs> อ่ะนะครับครบแล้วนะครับมือนี้สองชุดครับแม่ลูกแม่ท้องนะครับซื้อสองในสามหนึ่งโคมครับแม่สาวทองแหลกหนึ่งตัวครับมากถึงใจโทรมาหาพ่อทอนได้อยู่บ้านทวีผลตำบลนาหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ อ่าไอดีไลน์เด้อพี่จ้าขึ้นไห้เด้อพี่น้องเด้อนะครับน้องเพิ่นหิวหญ้าแห้งกันละอยากไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ้าปทุมราชครับพ่อทอนครับขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
อ่ะครับพ่อรบกวนจูงมาทางผลครับ
ไปละปะ หน่อยไหม
ยางโซ่จักหน่อยนะครับ ไปแล้วครับ